ไปดูกิจกรรมวันยุวกาชาดที่จังหวัดยะลานะครับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดครับได้มีการจัดพิธีปฏิญาณตนและสวนสนาม เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทย ครบรอบปีที่ 101 ที่สนามโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทร์ยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลา นายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานในพิธีปฏิญาณตนและเดินสวนสนามของยุวกาชาดเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทย ครบรอบปีที่ 101 วันที่ 27 มกราคม 2566 โดยมีศึกษาธิการจังหวัดยะลาเหล่ากาชาดจังหวัดยะลา ผู้บังคับบัญชายุวกาชาดส่วนราชการเจ้าหน้าที่และยุวกาชาดจากโรงเรียนต่างๆเข้าร่วมกว่า 280 คน ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลากล่าวว่า กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมหลวง พระนครสวรรค์วรพินิตผู้ก่อตั้งกิจการยุวกาชาดขึ้นในประเทศไทย และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกา ผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ที่ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สำนักงานยุวกาชาดสภากาชาดไทยดำเนินการพัฒนาเยาวชน ทั้งในระบบและนอกระบบโรงเรียน ให้มีความรู้ความเข้าใจบำเพ็ญตนเป็นคนดี และเป็นประโยชน์ต่อสังคม ตระหนักในหน้าที่และมีศีลธรรมจรรยา รู้จักสัมมาคารวะ มีเมตตากรุณา รู้รักสามัคคีบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่น มีความเสียสละในการร่วมพัฒนาประเทศ ให้รุ่งเรืองทัดเทียมกับนานาประเทศ
และที่สนามกีฬากลางจังหวัดพัทลุง สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพัทลุงได้จัดพิธีปฏิญาณตนและสวนสนามของยุวกาชาดเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทยประจำปี 2566 ครบรอบปีที่ 101 โดยมีนางปิยฉัตรอุตสาหะรักษาการแทนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในพิธี เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิตผู้ก่อตั้งกิจการยุวกาชาดขึ้นในประเทศไทย และเพื่อให้ผู้บังคับบัญชาสมาชิกยุวกาชาดบุคลากรทางด้านยุวกาชาดได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ มีคณะกรรมการเจ้าหน้าที่ผู้บังคับบัญชาและสมาชิกยุวกาชาดบุคลากรทางด้านยุวกาชาดจากโรงเรียนต่างๆเข้าร่วมกว่า 600 คน จากนั้นประธานในพิธีได้มอบเกียรติบัตรแก่ผู้ให้การสนับสนุนกิจกรรมสถานศึกษาที่ส่งผู้บังคับบัญชาและสมาชิกยุวกาชาดเข้าร่วมพิธี ผู้บังคับบัญชายุวกาชาดดีเด่นและสมาชิกยุวกาชาดดีเด่นประจำปี 2565 พร้อมทั้งให้โอวาทโดยขอให้ทุกคนยึดมั่นในคำปฏิญาณและปฏิบัติตนเป็นคนดีของสังคมตลอดไป